เกลยเก็บเลยก็บบอเก็บขอแม็กขอแม็กินแม็กเหลือสองตัวไหนว่าอยางแม่งรอดหน่น่นี่ตัวตรงพยาบาลเฮ้ยในในในนี้ตัวเอา่อกเอาก่อนดีกว่าดไกว่า im nhắn, im nhắn, in đi nhắn. hả chị đi mấy đi đi im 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 <laughs>